คราวนี้เขาตั้งใจจะทำพิธีใช้อำนาจมนต์ดำถึงขั้นทำลายล้างชีวิตหลวงพ่อปานให้สมแค้น เวลานั้นเย็นแล้วบังเอิญมีพระเณรไปพบเจ้าลาวนี่นั่งอยู่ที่ศาลาในป่าช้า ก็เข้าไปไต่ถามว่ามายังไงทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ เจ้าลาวนักเลงคุณไสยก็บอกว่าเดินเรื่อยเปื่อยมาเห็นป่าช้าเงียบดีเป็นที่ถูกใจก็คิดจะนั่งสมาธิภาวนาสักคืนหนึ่ง พร้อมมาคุยโอว่าตัวเองมีวิชาอาคมพอสมควร แล้วเจ้าลาวตัวแสบก็แสดงวิชาแปลกๆซึ่งสำเร็จด้วยจิตตานุภาพให้พระเณรดู แล้วก็บอกว่าถ้าใครสนใจจะถ่ายทอดวิชานี้ให้ว่าอย่างนั้น พระเณรกลุ่มนั้นก็เกิดเลื่อมใสอยากจะได้วิชาเป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างนั้นบ้าง ก็ชวนเจ้าลาวเข้าไปพักด้วยกันในกุฏิในวัดแต่ว่าเจ้าลาวปฏิเสธอ้างว่าไม่ชอบพลุกพล่านชอบอยู่ที่ศาลาในป่าช้านี่แหละเพราะมันเงียบดี พระเณรกลุ่มนั้นก็ช่วยกันหิ้วน้ำขนเสื่อมาให้ลาวจอมอาคมถึงศาลาเพื่อเอาใจ ก่อนพระเณรจะกลับขึ้นวัดเจ้าลาวผู้มีอาคมขลังก็สั่งพระเณรกลุ่มนี้ว่าอย่าได้เอาเรื่องที่พบตัวไปบอกใครเป็นอันขาดขอให้เก็บเป็นความลับ ฝ่ายนั้นก็รับคำ คืนนั้นหมอไสยศาสตร์ตัวแสบ ผู้มีความอาฆาตหลวงพ่อปานก็รอเวลาจะส่งความตาย ไปให้พระภิกษุผู้ทรงศีล ดึกสงัดเวลาประมาณ 2:00 หลวงพ่อปานเดินมาเรียกพระวีระซึ่งนอนอยู่หน้าห้องท่านให้ลุกขึ้น พระวีระลืมตาตื่นก็รีบลุกทันที หลวงพ่อปานก็บอกให้ตามท่านเข้าไปที่ห้องที่ท่านจำวัดซึ่งเวลานั้นตะเกียงก็จุดสว่างอยู่แล้ว หลวงพ่อปานก็ชี้หวายที่ท่านถือติดมือไปยังกลางห้อง บนพื้นห้องนะปรากฏมีตะขาบตัวใหญ่มหึมามีลำตัวยังกระต้นแขนยาวไม่ต่ำกว่า3 ศอกกำลังขดตัวเป็นวงกลมแน่นิ่งอยู่ ผิวของมันเป็นสีแดงเข้มวาววับดูน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน ชั่วชีวิตของพระวีระท่านไม่เคยพบเคยเห็นตะขาบใหญ่มหึมาถึงขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วถ้ามันกัดใครเข้า ไม่รู้ว่าพิษร้ายเนี่ยจะสาหัสสากรรจ์ขนาดไหน พระวีระก็พนมมือเรียนถามหลวงพ่อปานหลวงพ่อครับแล้วตะขาบตัวนี้มันเข้ามาในห้องหลวงพ่อได้ยังไงล่ะครับ ที่เห็นนี่ไม่ใช่ตะขาบธรรมดาหรอกมันเป็นตะขาบคุณไสยที่ส่งมาเพื่อจะทำร้ายฉัน ตอนนี้ยังไม่อธิบายอะไรอีกคุณรีบไปตีระฆังเรียกประชุมพระเณรก่อนก็แล้วกัน ให้ทุกองค์มาหาฉันที่กุฏินี่นะ พระวีระก็ไปปฏิบัติตามคำสั่งของท่านไม่นานนักพระเณรทุกรูปก็ตื่นนอนกันหมดมารวมมันที่หอฉันที่พระวีระยืนคอยอยู่ พอพระวีระอธิบายให้ฟังสั้นๆว่าเป็นคำสั่งหลวงพ่อปานพระเณรก็พากันมาที่กุฏิหลวงพ่อ พอทุกรูปขึ้นมาบนกุฏิเห็นตะขาบยักษ์ขดตัวแน่นิ่งกองอยู่บนพื้นห้องก็พากันตื่นตะลึง บางรูปก็ทำใจกล้าขยับเข้าไปใกล้ๆแต่หลวงพ่อปานห้ามอย่าเข้าไปแตะไปถูกตัวมันนะเป็นอันตรายถึงชีวิตเชียวนะ วันนี้ มีใครเห็นคนลาวแปลกหน้ามาที่วัดนี่บ้างไหม มีครับหลวงพ่อครับพวกผมเจอคนหนึ่งที่ศาลาในป่าช้าครับ พระรูปนั้นก็กราบเรียนถวายหลวงพ่อก็เล่ารายละเอียดให้ฟังว่าพวกตัวนี่อุตส่าห์หาเสื่อหาน้ำไปให้เพราะหวังจะได้เรียนวิชาแปลกๆที่เจ้าลาวคนนั้นแสดงให้ดู ไอ้เจ้าลาวคนนี้แหละที่มันส่งตะขาบตัวนี้มาให้กัดฉัน หลวงพ่อปานบอกแก่พระเณรเสร็จแล้วท่านก็อธิบายต่อ จำนางหนูเด็กบ้านสามกอได้ไหมล่ะ ไอ้ลาวคนนี้แหละที่กระทำคุณไสยใส่เด็กเนี่ยเอาให้ตายเลยเพราะว่ามีคนเขาจ้างมัน เผอิญนางหนูมันไม่ถึงที่ตายฉันก็ช่วยรักษาให้ ไอ้ลาวมันทำยังไงมันก็สู้ไม่ได้มันก็เลยฆ่านางหนูบ้านสามกอไม่สำเร็จ คนที่ว่าจ้างตกลงจะให้เงินมัน200เขาก็ไม่ให้ ไอ้ลาวมันก็เกิดเจ็บใจฉันถึงก็ส่งตะขาบจะให้มากัดฉันมันกะเอาให้ตายเลยทีเดียวแหละ แล้วไม่ทราบหลวงพ่อรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ตั้งแต่หัวค่ำแล้วละ ฉันรู้ตัวแล้วว่าไอ้ลาวมันกำลังจ้องจะเล่นงานฉันคืนนี้ ฉันถึงได้ระวังตัวไม่ประมาทแล้วมันก็เอาจริงๆ ฉันเห็นตะขาบมันเลื้อยมาเลยเอาหวายวนรอบตัวมันก่อนมันก็เลยขดเป็นวงกลมอย่างที่เห็นนี่แหละ พระหนุ่มๆซึ่งเป็นคนไปเจอเจ้าลาวหมอไสยศาสตร์ที่ศาลาในป่าช้าแล้วก็ถูกมันหลอกให้เลื่อมใส โมโหพุ่งขึ้นมาจนลืมตัวว่าตัวเองกำลังครองเพศสมณะ ถลกสบงขึ้นจะออกไปเตะไอ้ลาวตัวแสบและให้หมอบคามือคาเท้า หลวงพ่อปานก็ห้ามไว้แล้วท่านก็ถามความคิดเห็นของทุกๆคน นี่ถ้าฉันไม่ระวังตัวถูกตะขาบกัดก็คงถึงตายไปแล้ว เอาอย่างนี้ดีไหมตะขาบนี่เป็นของไอ้ลาวก็ให้กลับไปให้เจ้าของเขา แล้วพวก คุณเห็นเป็นยังไงพระเณรก็เห็นดีด้วยทุกรูปหลวงพ่อปานก็เลยแตะปลายหวายบนกระดานใกล้ๆกับตัวตะขาบแล้วก็วนปลายหวายสวนทางกับที่ตะขาบขดอยู่ คือมันขดหัวเข้ามาทางขวาท่านก็วนปลายหวายไปทางซ้าย ตะขาบยักษ์ตัวนั้นค่อยๆคลายตัวออกเป็นเหยียดตรงดูน่ากลัวเป็นที่สุด ขานับไม่ถ้วนข้างๆลำตัวของมันขยับแกรกแกรกไม่ผิดอะไรกับตะขาบมีชีวิตทั่วไป พระเณรซึ่งขวางอยู่ตรงด้านหัวของมันถอยกรูดแล้วแหวกเป็นช่อง หลวงพ่อปานใช้หวายตีลงพื้นกระดาน สามที พริบตานั้นตะขาบคุณไสยก็พุ่งปราดปราดออกไปตรงๆไปอย่างรวดเร็วแล้วก็หายไป หลวงพ่อปานท่านก็หันไปบอกพระหนุ่ม 3-4 รูปให้พากันไปที่ป่าช้าเดี๋ยวนั้นเลยพวกคุณรีบๆไป ขืนชักช้าไอ้ลาวแย่แน่ ไปเจอไอ้ลาวแล้วรีบพามันมาหาฉันที่หอฉันนะ พระหนุ่มทั้งที่สงสัยว่าทำไมหลวงพ่อปานถึงได้ให้รีบไป ต่างก็พากันไปที่ป่าช้าท้ายวัดก็อาศัยจุดใต้ช่วยส่องทาง ส่วนหลวงพ่อปานกับพระเณรที่เหลือรวมทั้งพระวีระก็ลงจากกุฏิหลวงพ่อเดินไปที่หอฉัน คอยอยู่ไม่นานพวกพระเณรซึ่งไปที่ป่าช้าก็กลับมาพร้อมกับแบกร่างเจ้าลาวนักเลงคุณไสยมาด้วย โดยที่เจ้าลาวตัวแสบแหกปากร้องครวญครางเสียงระงมมาตลอดทางเลยทีเดียว พอมาถึงหอฉัน พระหนุ่มก็แทบจะโยนเจ้าลาวลงตรงหน้าหลวงพ่อปานด้วยความเกลียดชังที่เขาบังอาจล่วงเกินหลวงพ่อ พระรูปหนึ่งท่านก็บอกว่า พวกผมไปถึงศาลาป่าช้านะครับหลวงพ่อพบไอ้หมอนี่นอนดิ้นแหกปากร้องโอยโอยอยู่แล้วละครับ ถามว่ามันเป็นอะไรมันบอกมันถูกตะขาบกัดครับ สภาพหมอไสยศาสตร์ เวลานี้ร่างกายบวมเป่งแทบจะปริไปทั้งตัว หน้าตาซีดเผือดบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัสปากก็ร้องครวญครางไม่หยุด แกใช่ไหมที่ปล่อยตะขาบให้มาฆ่าฉัน โอ้ยใช่ใช่แล้วหลวงพ่อครับหลวงพ่อช่วยผมด้วยเถอะครับ หลวงพ่อไม่น่าจะปล่อยตะขาบกลับมาหาผมอีกปล่อยมาทำไมผมปวดจนทนไม่ไหวอยู่แล้ว ตะขาบนั่นมันของแกฉันก็คืนไปให้แกเองอะนะ แกไม่เก่งไม่จริงนะถึงได้เป็นอย่างนี้ แล้วคราวนี้เป็นยังไงบ้างอะรู้รสชาติแล้วสินะ ว่าเวลาถูกทำเนี่ยมันทุกข์ทรมานแค่ไหน เวลาแกทำคนอื่นเขาก็เป็นอย่างที่แกกำลังเจออยู่นี่แหละ อยากจะให้ฉันช่วยรักษาให้ไหมล่ะโอ้ยหลวงพ่อช่วยสิครับช่วยเมตตารักษาให้ผมด้วยเถอะครับผมยอมแล้วยอมแล้วจะให้ฉันช่วยรักษาก็ได้ แต่ว่าแต่แกต้องให้สัจจะสัญญาก่อนนะว่าเมื่อหายแล้วต้องบวช เมื่อบวชแล้วต้องถอนวิชาเลวๆพวกนี้ออกไปให้หมด ต้องเลิกทำวิชาเหล่านี้ชั่วชีวิตถ้าแกรับปากฉันถึงจะรักษาให้ แต่ถ้าไม่รับปากเป็นสัจจะวาจาฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะแกทำตัวของแกเอง เจ้าลาวหมอไสยศาสตร์ได้ยินข้อแม้หลวงพ่อปานอึ้งไปถนัดเลยเสียดายวิชาก็เสียดายแต่ความเจ็บปวดมันก็รุมเร้าทรมานแทบว่าจะขาดใจตายเสียให้ได้ แล้วถ้าหากหลวงพ่อไม่ช่วยรักษามันก็รู้ดีมันตัวมันเองต้องตายแน่ๆในที่สุดเจ้าลาวก็ตัดสินใจเอ่ยปากยอมรับเป็นสัจจะขอเลิกละวิชามนต์ดำของตัวทั้งหมด เจ้าลาวหมอไสยศาสตร์กล่าวเป็นสัญญาออกไปแล้วถึงก็ร้องไห้ด้วยความเสียดายวิชาของมันเป็นที่สุด เมื่อมันรับปากอย่างนั้นหลวงพ่อปานก็ลุกไปตักน้ำมนต์ในโอ่งมาให้มันดื่มเข้าไป3 อึก พอน้ำมนต์ล่วงพ้นลำคอตกถึงท้องได้เดี๋ยวเดียวเจ้าลาวก็ปวดท้องจะถ่ายทุกข์ขึ้นมาพระท่านก็ชี้ให้มันคลานไปถ่ายที่ร่องกระดานนอกชานด้วยความหมั่นไส้ไม่หาย เจ้าลาวก็คลานไปนั่งถ่ายแต่สิ่งที่มันถ่ายออกมาไม่ใช่กากอาหารแต่เป็นโซ่ล่ามลิงเส้นเคืองยาวเกือบ3 ศอก หลวงพ่อปานบอกให้พระรูปหนึ่งลงไปคีบโซ่เส้นนั้นขึ้นมาให้ทุกคนดู แล้วอธิบายให้เจ้าลาวใช้วิชาไสยศาสตร์มนต์ดำกระทำให้โซ่ล่ามลิงกลายเป็นตะขาบส่งมาหมายทำร้ายท่าน ถ้าถูกตะขาบกัดโซ่ก็จะเข้าไปอยู่ในท้องออกฤทธิ์เป็นพิษถึงตายในเวลาอันรวดเร็วไม่ทันชั่วข้ามคืน ส่วนเจ้าลาวตัวแสบเวลานั้นหายจากอาการเจ็บปวดเหมือนกับปลิดทิ้ง ร่างกายที่บวมเป่งก็ยุบแฟบหายเป็นปกตินั่งซึมเศร้าหมดฤทธิ์อยู่คนเดียว เช้าวันรุ่งขึ้นหลวงพ่อปานก็จัดการเรียกเจ้าลาวนักเลงคุณไสยมาโกนผมเข้าวิธีบวชเป็นพระภิกษุทันทีเหมือนกัน
Aku belum mandi, tapi masih ganteng juga.